หวัดดีนะครับ โอ้ยผู้สาวงามแท้นู่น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  เห็นว่า มีคนขายรถเกี่ยวนะท่านผู้ชม70 บาท ผม <laughs> รีบมาอย่างไวเลยเดี๋ยวจะไม่ทันเขานะครับท่านผู้ชม
ลูกสาวเขาใช่ไหม
ฮะ
ลูกสาวใช่ไหม
ไหน
เนี่ยขวามือผมเนี่ย
ไปดูก่อน
บอกก็บอกว่าเอาพิจารณา
นี่นะครับมี คันไหนบ้างนะป๋า
มีคันนี้
อันนี้ของอูไหนครับ
ไทยเสง
ไทยเสง
ไทยเสงยนต์ไทยเสงยนต์มีปากเกี่ยวข้าวปากข้าวโพดปากข้าวโพดอยู่นะ
ไทยเสงนี่คือให้ปากเกี่ยวข้าว
ปากข้าวโพด สองปาก
แล้วก็ปากข้าวโพด
ตู้ใช่
<laughs> ให้สองปากเลย
ได้สองปากตู้ทำเรียบร้อยแล้วคือสามารถเปลี่ยนปากเกี่ยวข้าวโพดได้เลยไม่ต้องไปทำตู้เพิ่ม
อ๋อครับ
คือรถมันแปลงพร้อมใช้งานอยู่
ครับ
ตอนนี้รถมันใช้งานอยู่ตอนนี้คนใช้งานนะ
น่าสนน่าสน ครับ
เราออกนอกลู่นอกทางครับไปติ๊ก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 
ครับ <laughs> โซ่เต็มแล้วเนี่ย
โซ่ที่ข้างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนข้างนี้ยังไม่เปลี่ยน
โซ่ได้โซ่ได้ ครับโซ่อันนั้นหมด
โซ่ข้างนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนให้โซ่ยังกองอยู่หน้าบ้านนี่ข้างนี้เปลี่ยนแล้วพอใช้งานนี้ข้างนั้นมันจะใช้ได้อยู่ข้างนี้เปลี่ยนใหม่
สเตอร์เต็มอยู่ ครับ อ๋ อ
ข้างนี้สภาพเลยพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมด
ครับ
เขาลูกปืนอันนี้เปลี่ยนใหม่หมด เลิกกันยังสียังโจะอยู่สีเขียวยัง
โรลเลอร์สียังมี
ใช้งาน
ยังได้โซ่แต่ว่าโซ่มีอยู่
เครื่องฮีโน่ โซ่ยังไม่ได้ใส่อีกเส้นนึง
ครับครับ ให้อันนี้เครื่องอะไรป่ะ
ฮีโน่
JO
JO
8C พร้อมเทอร์โบ
เทอร์โบ110ใส่เทอร์โบก็ กว่า
ปั๊ม
ลอง
ปั๊ม
ก็ 23 ประมาณ23
23
กบ12 HP
ครับ ตัวเดิน12 HT นะครับโซ่ 48
สตาร์ททางเครื่องได้ อันนี้ของลูกชายเขานี่2คันนี้ของลูกชายเขานี่ของลูกสาว3คันนี้
ครับ นี่จะขาย
แล้วก็มีสลิ
คันนี้ใช่ไหม
10 ล้อคันนี้
มีคันนี้นะครับท่านผู้ชม
3คัน
แล้วก็มีไทยเสง
ไทยเสง
แล้วก็มีซิริ
แล้วก็สลิเจริญเกี่ยวถั่วเกี่ยวข้าวโพดเกี่ยวข้าวได้หมดสลิก็คือตัวนี้ก็จะกินงานหลายตัว
ครับ ซิรินี่มีแต่หัวบิดอย่างเดียว
หัวเกี่ยวอยู่นะ
โอ้ปากเกี่ยวข้าวอยู่นะ
หัวเกี่ยวข้าวมีปากเกี่ยวข้าวมีปากข้าวโพด
นี่นะท่านผู้ชม
ปากข้าวโพดที่ก็ ข้างแปลงเองไฮเทคเวลาข้าวโพดล้มนี่สอยข้าวโพดตรงนี้แล้วม้วนกลับ
เออ
เก็บข้าวโพดได้เยอะกว่าของคันอื่น
อืม เออ
สังเกตดูได้เพราะหัวที่คันไหนไม่มีเกี่ยว
ครับเออที่อื่นมันไม่มีเนี่ยเอออันนี้เหมือนรถตัดอ้อยเลยเนี่ย
เพราะว่าเจอข้าวโพดล้มเราเกี่ยวเองแต่ก่อนแล้วขับเองไงพอเจอข้าวโพดล้มมันพาดปากเนี้ย
ครับ
พอ
ใช่ใช่
หนักมันจะหลุดร่วงตรงนี้
ใช่ครับ
แต่อีตัวเนี้ยช่วยเหวี่ยงเข้า
อ๋อนี่แปลงหัวมาแล้วนะ
ช่วยเหวี่ยงข้าวโพดเข้าคือมันจะเก็บน้อยลง
ครับตอนนี้มีปากเกี่ยวข้าวแล้วก็หัวบิด เหมือนกันไทยเสงก็หัวบิดเหมือนกัน
งานครบชุดสามารถเอาไปใช้ได้เลยเพราะว่าของใช้อยู่
เดี๋ยวดู
ของใช้อยู่
โซ่ โอ้โซ่อันนี้เต็มได้ละป่ะ
อ้าวโซ่ก็ยังสภาพบอกว่าสภาพใช้งานอยู่ของมันใช้งานอยู่
ครับ ตัวเดินไฮดัส
แต่มันเป็นไอดับอยู่เพราะผลิตมันเป็นไอดับอยู่แล้ว
ครับซิริเป็นไฮดัสแต่ว่าซิริโซ่เต็มนะเต็มมากนะครับ
มีแต่ใบก็มีอยู่มีใบมีครบใบมันหลุดยังไม่ได้ใส่
ตู้นอน
ต
ลงศพ
ู้ลงศพ
<laughs> ตู้ลงศพ
ลง
<laughs> นี่สภาพนะครับปั๊ม
ดูปลายท่อเขาก็รู้แล้วปลายท่อเขาซิ่งขนาดไหนเขาแต่งตรง
หม้อก๋วยเตี๋ยว <laughs> อันนี้เดี๋ยวมาดูของที่ลาดยาวนะป๋าศาลเจ้าไก่ต่อ
เจ้าไก่ต่อ
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ
เบอร์โทรก็อยู่หน้ารถเกี่ยวคันนู้น
ครับ อันนี้พร้อมเกี่ยวเลยเนาะเนี่ยป๋า
พร้อมเกี่ยวเพราะเกี่ยวใช้งานอยู่ไง ช่วงนี้งานมันหมด
อืม ครับ
ช่วงนี้มันหมดคนงานก็ไม่มีคนทำด้วยกันเลย
ครับ ครับ แต่ว่าไม่มีที่หมุนใช่ปะหมุนตัวบิดตัวนี่นะนี่ไม่ได้
นี่ที่เขาอันนี้ที่เขา
เราจะไปบิดตรงไหนเนี่ยหรือแค่ฟังเสียงพอ
พอทำเสียงก็พอ
แค่ฟังเสียงก็พอนะท่านผู้ชม
อันนี้10 ล้อ
10 ล้อเดี๋ยวมาดู10 ล้อก่อนตัวนี้ฮีโน่
เป็นไหนวะคนประกอบรถ
เจ้าของรถ <laughs> โอ้คาเกียร์ ตอนนี้แอร์เย็นเพียงพอป่ะ
ฮะ
แอร์เย็น เฮ้ย แน่นอนมาก แค่ได้แจ๋ว ตอนนี้สองเพานะป๋า
สองเพาล้อเล็ก
สองเพาล้อเล็ก
ขายเหมา
ครับขายเหมา
3,070 บาท
<laughs> 3 คัน70 บาทใช่ไหมป๋าไอ้นี่จริงๆยังไงเนี่ย <laughs> 70 บาท เอาป๋ามันดับยังไงอ่ะ
2,100,000 นี่เลย
เฮ้ยดับไงวะ ดับยังไงอ่ะ
นะ
ดับยังไงอ่ะ
ยังไง
เนี่ย
ดึงคันเร่งระดับละ
โอ๊ตขอคันเร่งเอาเหรอ มีระบบเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วยนะครับ
2 ล้าน 1
2,100,000 คือ
70 บาทเนี่ยค
ทำ2,100,000
ือเป็นทองใช่ไหมป๋าโอ้โห
เป็นทอง 70 บาท
ผมว่า
ทุกๆ70 บาท
70 บาทนี่บาทละ30,000
30,000
30,000
2
21
2 1 21แยก
แยกไหมไม่เพราะถ้าแยกแล้วเวลาเราแยกรถแต่ไปนึกงานมันก็ไม่ได้เพราะอย่างเงี้ยอย่างรับงานเราไปซื้อรถใหม่ใช่ไหม
อ่า
เกิดเขาหาเกี่ยวข้าวปั๊บแล้วก็เอาตัวนี้ไปเกี่ยวคนเดียวก็สามารถไปเกี่ยวข้าวเวลาเขาหาเกี่ยวปั๊บแล้วก็เอาตัวนี้ไปเกี่ยวได้เลย
อ๋อ
เยอะเลยพี่
อ๋อ
แล้ว มีขาเดิน
เออเออ
ถ้าเราไปซื้อรถใหม่ปั๊บเนี่ย เราไปซื้อรถใหม่ปั๊บเทเลอร์ก็ต้องมาซื้อก็ต้องมาแปลงหัวหัวก็ได้มาหัวเดียว
ใช่ ใช่ครับ อืม
ใช่ไหมล่ะแต่ของเนี่ยมันใช้งานมันพร้อมเลยไง
ครับ ครับ โอ
งานมันพร้อมเลยคือเราไปสามารถจับงานได้เลยใช้งานได้เลย
้ครับ ครับ
ตู้ก็ไม่ต้องไปแปลงแล้วคือแปลงเกี่ยวกับโซ่ให้หมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับโอ้ครับ
ของมันใช้งานอยู่แต่ว่ามันอุบิเหตุไม่มีคนทำเพราะช้า
ขายเหมา
เนี่ยไม่มีคนเลี้ยงลูกน้อย
ขอฟังเสียงหน่อย เดี๋ยวฟังคันนี้หน่อย
ฟังเสียงเลย
ฟังเสียงเครื่องยนต์หน่อยนะครับตัวอาจจะไม่ได้เดินแต่ว่ารถพร้อมใช้งานอยู่แล้วนะป๋านะ
เจ้าของต้องให้เจ้าของเขาสตาร์ทรถมันพร้อมใช้งานอยู่แล้ว
ครับ ที่ขายเพราะว่า
ฟังเสียงตามฟังเสียง
ไม่มีคนขับนะครับ
ก็ คนขับเขาไม่อยู่
คนขับเขาไม่อยู่
ให้พี่อุ่นขับเนี่ย พี่อุ่นขับก็ได้พี่อุ่นขับก็ได้พี่อุ่น
ขับไปตรงไหนอ่ะ
จะเคลื่อน
<laughs> ได้เจสาขับนะครับ
เคลื่อนอยู่ก็ได้
นี่นะเบอร์โทรนะครับ มันไม่มีที่ขับ <laughs> ไม่ต้องขับก็ได้มั้ง ไม่ต้องขับก็ได้มั้งป๋านะ
เดินหน้าถอยหลังก็เดินได้
ขยับได้ไหมล่ะ ขยับเดินหน้าถอยหลัง เพราะว่าพื้นที่มันคับแคบนะครับ
ใช้งานอยู่
ครับ
นี่ก็รับงานเกี่ยวข้าวไปด้วยถ้าไม่มีใครซื้อก็เกี่ยวข้าวไปด้วย คือว่ามันไม่ได้ของก็รับงานเกี่ยว
อ๋อ ครับครับ
เพราะถ้าไม่มีก็มีคันนู้นรออยู่คัน
ครับ
ที่สาม
อ๋อเดี๋ยวดูเครื่องก่อน เครื่องยนต์น่าจะปกติ เครื่องยนต์ปกติดีนะป๋าไม่มีไอไม่มีเยิ้มนะ
มันก็มีมั่งนิดหน่อยเรื่องเยอะ
อ๋อครับ
มันก็มีมั่ง
ครับครับ
รถใช้งานเนี่ย
ครับ <laughs> เดี๋ยวลองเข้ามาดูเองดีกว่านะ เพราะว่ารถราคาก็ หลายบาทแต่ว่าก็ถือว่าไม่แพงนะเอาไปประกอบธุรกิจได้เลยนะครับ
โซ่เส้นนี้เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว
โซ่เดี๋ยวฝั่งนี้จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ๋อ
ลอง
แล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาจ้างนี่ใครจะไปขับปาเนี่ยตอนเนี้ย
ก็ มี
อ๋อเอามีลูกน้อง
มันก็มีลูกน้องอยู่ลูกน้องเคยขับก็เขาก็มาขับให้จ้าง
อ๋อครับ <laughs> ดูคันนี้หน่อยสตาร์ทได้ฟังหน่อย ฮะยังฟังเสียงนะพี่เอก็ถ่ายไปเลย
เดี๋ยวฟังเสียงคันนี้บ้างนะครับฝานี่สิริเจริญใช่ไหม
สลิดเจริญครับใช้เกี่ยวพืชไร่ได้แปลงเกี่ยวถั่วได้เกี่ยว
รถพร้อมใช้
ผมใช้แต่ตอนนี้เกี่ยวอยู่
รถใช้งานอยู่
เกี่ยวข้าวโพดอยู่เกี่ยวข้าวโพดหวังหน้าแล้งนี่ผ่านมาเนี่ย
ผมอุตส่าห์มายังไวเลย70 บาท เดี๋ยวจะไม่ทันเขา
ถ้ากับคุณดีอ่ะไอ้นั่นใหม่ๆคันนึง
อ่าเท่ากันรถ
ใหม่ๆคันนึงอ่ะแต่ว่าคันนี้สามคันได้มาตู้วิ่งได้เกี่ยวได้โครงการ
ครับครับ หยัดไหมพี่เนี่ย ไม่หยัดนะ สายพานนะครับ เสียงสายพานร้อง เครื่องตัวนี้สวยนะครับ อ่ะลองเข้ามาดูเองนะครับเพราะว่า รายละเอียดมันเยอะนะครับ
เรียนไม่กินน้ำมันมันเกินอ่ะ
เร่งโชว์ใช่ไหม มีถังดับเพลิงให้ด้วยนะครับ ครับ เร่งแล้วโอ้เดินตู้นะครับ ตอนนี้เปิดตู้โชว์นะ ฝนตก ฝนตกใส่ น้ำออกเลย ตะแกรง ทดสอบปากเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ก็มี ปากเกี่ยวข้าวโพดนะครับแล้วก็ หัวบิดเกี่ยวข้าวโพดแล้วก็ปากเกี่ยวข้าวนะครับ มีทั้งสองคันเลยนะครับ สองคันเลยกับไทยเสงแล้วก็ อันนี้นะครับกาเทเลอร์นะครับเทเลอร์เตี้ย
และด้วยกิริยามารยาทที่ต่ำทราม
นี่นะหัวบิดนะครับ
เหยียดหยามพ่อแม่ตัวเอง
โอ้โหใหม่กิ๊กเลยอ่ะ
จนพ่อแม่เนี่ยต้องหวานอมขมกลืน
โอ้
น้ำตาตกใน
ของลำพวนนะ
เจ็บปวดรวดร้าวในหัวใจเป็นที่สุด
<laughs> น่าจะได้ไม่กี่ไร่แล้วเนี่ย
จนบางครั้งพ่อแม่บางคนเนี่ยทำใจตายไปก็มี
ไม่ น่าจะถึงพันไร่นะท่านผู้ชม
ของรบกวนการ
อย่างนี้หรือคือลูกที่พ่อ
ก็อาจจะแถมไปกับ
ก็มีเสียงเอฟเฟกต์ก็อย่าไปฟังนะท่านผู้ชม
แม่ทะนุถนอมมาตลอด ลูกเป็นอะไรไปหรือลูก
โอ้โห
ทำไมถึงทำกับคุณพ่อคุณแม่ได้ แต่พ่อกับแม่ทำกับลูกของแม่ไม่ได้ทำไม่ลง
นี่
เพราะว่าแม่นี้รักลูกเป็นห่วงลูก
โอ้โหแทบไม่ได้ใช้เลยมั้งเนี่ย
แม้ว่าพ่อแม่จะเจ็บปวดรวดร้าวสักเพียงใดก็ตาม
เพราะว่าคันนั้นก็
พ่อแม่ก็ทนได้ แม่ทนได้เสมอ
อันนี้นะอันนี้ต้องเป็นคันของสิรินะครับ
เพื่อลูกอันเป็นสุดที่รักของแม่แม่ไม่เคยนึกไม่เคยเฉลียวใจ
นี่
และไม่เคยคิดมาก่อนเลยสักนิดว่า
อันนี้สายสิรินะป๋า
ลูกเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาแล้ว
เพราะเจ้าของเอามา
ลูกจะทำให้พ่อแม่ช้ำใจ
เพราะว่าเปลี่ยนปากข้าวโพดก็ไอเปลี่ยนปากข้าวโพดก็เกี่ยว
ครับ
อย่างเจ็บปวดแขนขาหักเช่นนี้
ข้าวโพดเลยไงก็เราเกี่ยว
แล้วเอาลำพวนไปใส่ของสิริได้ปะ
แม่ได้แต่คิดว่า ลูกคงจะเป็นเด็กดี
ต้องแปลงอะไรไหม
มันก็ต้องแปลงเพราะชุดนั้นมันแปลงใส่ของอันนั้นไปแล้วแล้วแต่
เป็นลูกกตัญญู ต่อพ่อต่อแม่
อ๋อ
คนซื้อแหละ
อ๋อ
แล้วแต่คนซื้อแหละ
แต่พ่อกับแม่
ต้องแปลงได้อยู่แล้วแหละครับ
แล้วแต่คนซื้อเพราะว่า
เมื่อมาได้รับการกระทำของลูกอย่างนี้แล้ว
แต่ว่าอันนี้ใหม่มากนะท่านผู้ชม
ใหม่ทั้งคู่แหละลำพวนอันนี้ก็ใหม่ใหม่ทั้งคู่แหละ
แม่ก็ได้แต่น้อยใจเสียใจ
ครับ
เพราะว่าที่จริงมันเหลือ
ลำพันใจ
แทบไม่ได้ใช้เลยอ่ะ
อีกคู่นึง
และแม่ก็จะโทษตัวเองอยู่เสมอ
ใช้คราวนึงแหละไม่ว่าไม่ใช้ใช้คราวนึง
และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับจะข้าวหนึ่งอันนั้นได้ถึง500ไร่ไหม
แม่ก็จะนั่งมือรอยพร่ำครวญร้องไห้
ประมาณแต่ไม่ถึงพันเนาะ
ได้เพราะสองคันได้พันไร่ไงมันแป๊บเดียว
น้ำตาตกในทั้ง
อ๋อ
รถเกี่ยวมาลุม
แล้วทั้งเล่าเพราะคิดถึงลูกเป็นห่วงลูก
ครับ 2 คันพันไร่นี่ <laughs> อันนี้ไม่
ใช้ประมาณ
แล้วลูกล่ะ
คันละ 500 ไร่อ่ะ
คิดถึงแม่บ้างไหม
ครับน่าจะประมาณตกประมาณ 5
เดือนเดียวเองอ่ะ
เป็นห่วงแม่บ้างไหม
เดือนเดียว
จะมีลูกสักกี่คน
ใช้เดือนเดียวเดือนเดียว
ได้เดือนเดียวเองอ่ะ
พอกลับถึงบ้านแล้ว
ปากไทยเสง
เข้าไปกราบที่หน้าตักของคุณพ่อ
ใช้งานแค่ได้เดือนเดียว
วันนี้ลูกได้ซื้ออาหารของโปรดมาฝากพ่อฝาก
ถ้าเกิดจะไปใส่คันหนึ่งก็อาจจะต้องแปลงเพราะว่ารูอะไร
มันมีน็อต
แม่
มัน
ใส่แล้วตัวนี้ก็ไปใส่ไทย
ครับ
พ่อแม่พักผ่อน
เสงได้เลย
ครับ
เสียเถิด
เพราะของมันของเป็นชุดของไทยเสง
พ่อแม่เหนื่อยมามากแล้ว
ใส่น็อต4 ตัว 5ตัว6ตัว
ต่อไปนี้ขอให้ลูกได้ทำงาน
ใช่
นี่นะครับ
เองบ้างเถิด ลูกจะช่วยพ่อช่วยแม่
สุดยอด แจ๋วแจ๋วสวยนะ
ลูกสงสารพ่อแม่เป็นห่วงพ่อแม่
เพราะพวกนี้จะเกี่ยวข้าวโพดเขาต้องแปลงตู้ตู้ต้องใช้เหล็กหนา
ครับ
ลูก
ครับ
ต้องทำตู้ถ้าเราซื้อรถใหม่มาเราก็ต้องมาทำตู้เสียกระตังทำตู้
รักพ่อรักแม่ ต่อไปนี้ขอให้ลูกได้ตอบแทนพระคุณ
ครับครับ
แล้วเป็นรถ
ของคุณพ่อคุณแม่
ที่
เบอร์โทรก็เบอร์นี้นะป๋าเนาะ เบอร์นี้แหละหรือว่าโทรมาหาผมก็ได้นะ เดี๋ยวเอาเบอร์ให้นะครับ นี่ 0896393658 นะครับ หรือว่าพี่สันก็ได้นะ 0982087412 นะครับ พี่เอรีวิวต่อนะ มี3คันนะ มี เทเลอร์ แล้วก็มีซิลิ มีหัวบิดแล้วก็ปากเกี่ยว ข้าวนะครับ แล้วก็ท้ายเสงก็มีหัวบิดเหมือนกันแล้วก็ปากเกี่ยวข้าวนะครับ แต่ว่าไม่ได้จอดอยู่ที่นี่เนี่ยหัวบิดนะครับ แมคโครก็ขายนะ25นะครับ โอเคครับวิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ